สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อสามเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อ สามจุดหนึ่ง ป้าซื้อบวบ สิบห้า ผล ซื้อฟักทองน้อยกว่าบวบ เก้า ผล ป้าซื้อฟักทองกี่ผล ซื้อบวบ สิบห้า ซื้อฟักทองน้อยกว่า น้อยกว่าต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีลบประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า สิบห้า ลบด้วย เก้า ทำการลบเลขค่ะ สิบห้า ลบด้วย เก้า เก้า แล้วนับให้ถึง สิบห้า ค่ะ เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ หก ข้อ สามจุดหนึ่ง ตอบ ป้าซื้อฟักทอง หก ผล ข้อ สามจุดสอง ขุนปลูกกะเพรา สามต้น ปลูกพริก มากกว่ากะเพรา สิบสาม ต้น ขุนปลูกพริกกี่ต้น ปลูกกะเพรา สามต้นนะคะ และปลูกพริก มากกว่า มากกว่าต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีบวกประโยคสัญลักษณ์ เราจะเอาตัวมากเป็นตัวตั้งนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า สิบสาม บวกด้วย สาม ทำการบวกเลขค่ะ สิบสาม กับ สาม จำนวนใดมากกว่ากันคะ สิบสาม สิบสาม ไว้ในใจ สาม กลางออกมา นับรวมกัน สิบสาม แล้ว สิบสี่ สิบห้า สิบหก ข้อ สามจุดสอง ตอบ ขุนปลูกพริก สิบหก ต้น ข้อ สามจุดสาม ใบบัวมีแตงกวา สิบเจ็ด ผล มีแตงร้านมากกว่าแตงกวา สอง ผล ใบบัวมีแตงร้านกี่ผล มีแตงกวา สิบเจ็ด ผล มีแตงร้านมากกว่า มากกว่าต้องทำวิธี บวกนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า สิบเจ็ด บวกด้วย สอง ทำการบวกเลขค่ะ สิบเจ็ด บวกด้วย สอง สิบเจ็ด กับ สอง จำนวนใดมากกว่ากันคะ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ไว้ในใจ สอง กลางออกมา นับรวมกัน สิบเจ็ด แล้ว สิบแปด สิบเก้า ข้อ สามจุดสาม ตอบ ใบบัวมีแตงร้าน สิบเก้า ผล ข้อ สามจุดสี่ แก้วตามีถั่วฝักยาว สิบสอง กรัม มีโหระพาน้อยกว่าถั่วฝักยาว ห้า กรัม แก้วตามีโหระพากี่กรัม มีถั่วฝักยาว สิบสอง กรัม มีโหระพาน้อยกว่าถั่วฝักยาว น้อยกว่าต้องทำวิธีอะไรคะ ทำวิธีลบประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า สิบสอง ลบด้วย ห้า ทำการลบเลขค่ะ สิบสอง ลบด้วยห้า ห้าแล้วนับให้ถึง สิบสอง ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเจ็ด ข้อ สามจุดสี่ ตอบ แก้วตามีโหระพา เจ็ด กรัม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.